มาครับหมายเลขเปิดหัวกับโชคพงศธรครับหมายเลข709ครับ
ตอนแรก มาเลยครับ709ครับ
บางอูครับผมว่ามันไม่ปลอดภัยฮะ ไม่ปลอดภัยคนนั่งอยู่ใน track จะปล่อยวิ่งได้ไง ปิด track ฮะ
โอ้โห
ผมขอปิด track ฮะผมไม่วิ่งไม่ได้ฮะ
นี่ซ้อนแล้วนั่งดูเลยนะเสื้อแดงนั่งดูเลยนะมันน่ากลัว
ขอเสียงตบมือพี่หน่อยเร็ว
โอ้โห ปิดก่อนปิดก่อน
นี่
อันตรายครับอันตราย
ผมไม่ย้ายมาดูทางนี้ อันนี้หมายเลข150
709 709ครับ
9
ดูครับดูครับ
เอาแล้ว
ถูไปดีหวังผลเลยครับทีมงานนะบอกนักแข่งด้วยนะครับไป คือตรงจุดปล่อยเลยไม่ใช่ไฟเตะตรงสามดวงครับ ไม่ใช่คริสต์มาสทรีนะ
ดู
โลกพงศธรครับ
เอา
11.861ครับ
ไปดีฮะเป็นภาคท้ายเดียวนะตั้งเวลาไว้นะครับ
ครับสวนมะพร้าว
704
เดี๋ยวก่อนเจรจากันใหม่ดีกว่า หลังจากนี้นะครับผมให้ไม่ทะลุเซ็นเซอร์นะครับ บ้านดีๆครับสวนมะพร้าวครับ
ต่อเลยด้วย
จบไปที่เวลา
3169ครับ ขออนุญาตนะครับรถหมายเลขทะเบียนจอจานทง9315ชลบุรีขยับรถหน่อยฮะ
จอจานทอทง9315ชลบุรีขยับรถหน่อยฮะต่อไปนั้นเป็นจากบ้านเสด็จครับ
ปกติเราจะต้องอยู่ตรงนี้อันนี้ไปนะฮะมือขาดไม่รู้ตัวออกได้เลย
ผมทำได้ร้องไม่ใช่ผมเลย
อย่างน้อยผมก็หลบอยู่พี่ๆนะ
ที่อยู่ข้างๆ
ที่ทำตามกติกาเลยครับ
นี่ครับ307ครับจากบ้านเสด็จครับ
เครับน่ารักมากครับ307ครับเฮ้ย
703
707
เอาเลย
7จ้า
ครับ
ยังไงครับคุณพี่ ถอยครับถอยครับถอยก่อน เลยครับเดี๋ยวจะขึ้นฟาวไม่ใช่อะไร อ่ะ
เดินหน้า
เดินหน้าเบาๆเดินหน้าเบา
โอเค
ยังไงครับลูกพี่บอกเลย ถอยไปก่อนถอยไปก่อนมันเลยไปเยอะ
ถอยก่อน ถอยแล้วเข้าใหม่พี่ถอยก่อน เดี๋ยวยางจะหมด
ให้ลูกพี่ป๊อปมาดู
ล้อเราเพิ่มจะใช้ได้ไหม
เห็นไหม เดี๋ยววางนะครับล้อนี้
มันจะเป็นแบบนี้ ไปฉกแบบนี้สักที
มันจะเป็นแบบนี้ที่ผมบอกครับ
เนี่ยผมเนี่ยทีนี้ออกขึ้นกันเป็นแถวอ่ะ
แต่ละคนนี่ว้าย สนใจลงกระตูเลยแต่แกล้งเซไหมลูกพี่ นะแกล้งเซ เท่าไหร่เลยมองไม่เห็นรถจะไปแต่เดิมเลย เท่าไหร่ครับ 10.7 เฮ้ย อะไรเจ็ดอะไรอะ เจ็ดอะไรรู้
10.77
ต้องแบบนี้รับไปเลยนะครับ
702ครับ
ไม่ถอยแล้วครับพี่ลูกพี่ไม่ถอยแล้วครับ ขึ้นเลยครับไม่มีถอยแล้วครับ
ไม่ถอยแล้วครับ โอเค
ครับ 7.2 ครับ
โอ้โห
ชอเจริญโกครับ ด้านหลังระวังครับรถมาจอดแล้วครับระวังให้ผมนิดนึงนะครับ โอ้โห
โอ้โห
เสียงมันเพราะจริงๆครับ
สนามแก้วเลยวะ
เฮ้ยเสียงคุ้นๆแบบนี้ผม นิดหน่อยครับยังพอได้ลุ้นนะ เยอะครับ
เรื่องอะไรไม่ช่วยอะไรเนี่ย
10 4
สวัสดีครับสวัสดีครับนะ โอ้โห 7471นะฮะ ตามร่มทางเลย
ตามเบอร์อะไรนะ
7ผมก็ลืมแล้ว มีข้างหลังผมดูข้างหลังดูก๊อกสอง โอ้โหคันนี้เร็วครับพรสุภาครับ NRF ไทย
พรสุภาครับ708ครับ สวนมะพร้าวพรสุภา มาเลยครับ
ถือว่าเร็วเลย
เร็วทุกคันครับรุ่นนี้เริ่มขยับความเร็วขึ้นมาครับ708ครับสวนมะพร้าวพรสุภา
นี่ฮะ วิ่งแล้วก็ต่อแท็กกันไปเลยแล้วมันก็จะเร็วด้วยนะครับ
ใช่ครับนี่คนเยอะเลยที่มาอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วก็เริ่มขยับกันเข้ามา
ระวังนะครับ
ไอ้แท็กดีผมไม่ห่วงเท่าไหร่นะไอ้แท็กที่เราเร็ว
กองเกียร์นี่ปักเลยนะ
7 0 11058มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ
รถที่วิ่งไปได้เหลือ ให้เลยนะครับอย่าให้เลยนะครับแจ้งนักแข่งด้วยนะครับ
ดูเลยครับหมายเลข7
701นะฮะใส่ตรงนะครับไปลุยดีเซลครับ
701ครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเรือ66 276ครับ ต่อเกียร์สวยเลยนะ
12 652
ต้องดูขออนุญาตจดนิดนึงนะเดี๋ยวเป็น เพิ่มเติมมาอีก10,000 บาทสำหรับรุ่นนี้
เลยครับ
ระวังขาก็ได้ดีนะพี่นะ
อย่าเลยครับ
ยืนริมรั้วจะเก็บกางเกงด้วยเฮ้ยเยอะเลยมันไม่ขาดเลยเว้ย
705ครับลุยดีเซลครับคันแรก ไม่ถอยลึกครับไม่ถอยลึกครับต้องขึ้นเลยนะครับ
พอครับต้องเข้าไฟแล้วครับ
ไม่ถอยลึกแล้วนะครับ
เข้าไฟเลยครับ
ชุดเลยแล้วนะครับ ทีมงานเดินครับระวังนะครับจะเตะเซนเซอร์อีกนะ
ด้านหลังระวังรถด้วยนะครับรถวนกลับมาครับเนี่ยอย่างนี้มันจะสนุกนะครับ
รถที่วิ่งตลอด
ไม่จะ
2 2.914ครับ โอ้ผมดูแล้วคนเริ่มเบียดเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ 13.377 ครับ
มาครับมา หมดหรือยัง
โอเคนี่ชุดแบบนี้ได้ครับแต่ไม่เลยนะครับ 70
มีน้ำมันนะหรือมาหน่อย
ไหนเลย เอาครับไม่ให้เลยครับโอ้โหทรายเป็นก้อนเลยครับ ทรายหล่นเป็นก้อนเลยครับ